ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยชุ่มฉ่ำสี่ราศี มีเกณฑ์ฐานะมั่นคง ขึ้นแท่นเศรษฐี สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ รับทรัพย์หนัก อันดับหนึ่ง สำหรับชาวราศีตุล ราศีตุลเป็นราศีที่ดวงการเงินดี เป็นช่วงขาขึ้น ดวงชะตาจะโคตรสบาย ในเรื่องของการงาน คุณเองนั้นหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง คุณจะมีความสามารถที่จะหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น บางรายสามารถเดินทางหาเงินทองในต่างประเทศได้ดี มีโอกาสรับทรัพย์หนัก และจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงิน การซื้อขายต่างประเทศ หรือซื้อขายออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์ จะได้รายได้ดีเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์รับเงินสดหลักแสนถึงหลักล้าน หนี้สินที่มีจะหายเกลี้ยง ยิ้มรับความรวยไว้ได้เลย สำหรับชาวราศีตุล อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ การเงินช่วงนี้คุณจะหาเงินได้มาก หากใครต้องการขอสินเชื่อ กู้ยืม จะมีโอกาสผ่านฉลุย หรือหยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง เรื่องการงานจะมีโอกาสรวยเข้ามา ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือกิจการต่างๆ ที่เคยเกิดอุปสรรคปัญหา หลังจากนี้อุปสรรคปัญหาได้หมดสิ้นแล้ว ช่วงนี้ดวงชะตารับทรัพย์มาก แต่อย่าประมาทในการทำงานมากเกินไป เพราะอาจจะมีภัยใกล้ตัว หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้ ขอแนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้คอยช่วยเหลือปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เกิดแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย อันดับสาม ชาวราศีธนู ราศีธนูนั้นโดดเด่นในเรื่องของการเงิน จะมีเงินใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจจะมาจากช่องทางใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ เช่นงานพิเศษ ซึ่งการเงินของคุณนั้นจะดีขึ้นตามลำดับ ได้รับข่าวดี มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสใช้เงินไม่หวาดไม่ไหว หรือโชคลาภลอย ก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ช่วงนี้สถานการณ์ทางการเงิน ถือว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ ผลประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่การงาน ก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ช่วงนี้ถือว่าดวงดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสำหรับชาวราศีธนู สุดท้ายนี้ ชาวราศีมีน ราศีมีน การงานดี มีความมั่นคง เหมาะกับการทำงานตามระบบ หรือกฎเกณฑ์ไปก่อน ตราบใดเท่าที่งานเดินไปด้วยความราบรื่น หรือคุณใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ จะมีโอกาสที่การงานจะเกิดผลสำเร็จ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น บางท่านมีสิทธิ์ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้น หรือมีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือน ถือว่าเป็นผลดีสำหรับคนที่ทำงานประจำ ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขาย เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ดวงชะตาดีไม่แพ้ใคร มีข่าวดีเข้ามาทางด้านการซื้อขาย ได้รับผลตอบแทน หรือผลกำไรที่ดีเกินคาด มีเงินเก็บก้อนโตหลักแสนถึงหลักล้าน รายได้ดี มีโอกาสรับทรัพย์เรื่อยๆ หลังจากนี้จะยิ่งเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทอง ค้าขายอะไรก็รุ่งเรือง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ